ตะลึงเหลือเชื่อสองสิ่งนี้ใช้ไล่ยุง ไล่มดจิ้งจกตุ๊กแกแมลงสาบ ในห้องนอน ในห้องครัว ในรถ ในบ้านได้อย่างดีมากๆ แถมยังมีกลิ่นหอมอีกด้วยให้เพื่อนนำมาหั่นเอาเฉพาะเปลือกนะ จะหั่นให้ดู เฉพาะเปลือก นี่ได้เปลือกมะกรูดมาแล้ว ใส่เข้าไป เราจะสกัดเอาน้ำมันหอมระเหย ในตัวเปลือกมะกรูดออกมาใช้งานให้ได้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ถ้วยแบบนี้ ละลายแบบนี้ เพื่อนๆคอยดูสีนะ เป็นผงซักฟอกนะครับ ใช้อยู่1ช้อนโต๊ะนะ แบบนี้ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เทลงไปเลยนะครับ กรองเอาเฉพาะน้ำ มีมดขึ้นตามบริเวณบ้านอย่างนี้นะครับทำการฉีดไปเลย นี่ เห็นไหมน็อกไปทันทีเลย ดูฉีดครั้งเดียวเองน็อกทันทีนะครับ เห็นไหม